ยาวๆจังหวะสองแบบนี้นี่เขาชอบเลยครับเอ้านี่แหละครับหมัดมาแล้วครับแม่โดนหน้าสั่นเหมือนกันคอยสืบแต่ไม่เร่งไม่รีบครับขวานี่หลุดไปหลายทีเลย
ซ้ายครับเกี่ยวได้เกี่ยวแล้วเพราะว่ามวยเนี่ยไม่ใช่ว่าวางแผนมาแบบไหนชกแบบนั้น ซ้ายมาขวาเยอะเนี่ยมันทำให้อาวุธเนี่ยหนัก
ยาวๆจังหวะสองแบบนี้นี่เขาชอบเลยครับเอ้านี่แหละครับหมัดมาแล้วครับแม่โดนหน้าสั่นเหมือนกัน
เห็นชัดเลยครับเอาครับเตะมา สองต่อหนึ่งเสียงครับมีเพชรใหม่ชนะไปหนึ่งเสียงด้วยครับเอาครับอยากเดินขู่บ้างแต่เจอแข้งขวาหลุดแล้ว ซ้าย
ขวาครับ
มาสิครับปัดขวาครับซ้ายมาจากเพชรใหม่ใครออกก่อนครับไม่เป็นเพชรใหม่ครับ
อืมเบิ้ล พยายามออกมากขึ้นกว่าเดิมครับเพชรใหม่แล้วก็ต้องบอกว่าแก้เกมแก้ทรง
ไงครับซ้ายมาขวาคือ
เป็นนักสืบนี่ต้องใจเย็นนะครับ สืบเข้าไปนี่เย็นได้แต่ว่าเป็นนักมวยนี่เย็นไม่ได้ครับนี่
ก่อนแต่คะแนนก็ออกมาโอ้โหสองต่อหนึ่งเสียงครับยังอยู่ที่กงจักรเหมือนเดิมครับ
อ้าว โอ้
ครับเรามีหน้าที่บรรยายอย่างเดียวครับ ส่วนกรรมการก็ให้คะแนนกันไปครับเกี่ยวเกี่ย่วยกเททิ้งลงไปเพชรใหม่เตะอีกทีครับเพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยคะแนนรวมสองยกมีเสมอกันอยู่สองเสียงทีครับ
ใช อืมหมัด
ต่อยคืนรวบวงใน ขยับมาขวาครับโอ้ย
ขวาอีกแล้วครับเอ้าแทงคืนเอาดิคนละทีเอ้าตีคนละดอกแม่พยายามจะสับ
ขยับเตะขวามาซ้าย ชัยชนะเป็นของกงจักรครับ ส่วนคู่ต่อไปครับที่เราจะได้รับชมกันครับ ดูครับดูดู